สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พามาชมโคมัทสึ ซีน๊อค G2K นะครับเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นตัวนี้สวยตัวนี้ใช้งานน้อยสวยเครื่องติดมาจากญี่ปุ่นเลยดูสติกเกอร์สวยนะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์รุ่นล่าสุดแล้วขาวเขียวนะฮะ นี่ดู BC 266F นะครับ 26 cc 2 จังหวะนะครับ ครับ เดิมๆญี่ปุ่นเลยนี่นวมยังมีอยู่นะครับหางหมุนได้นะครับหางหมุนได้ นะครับ ใครที่ชอบสายถึกทนอึด ลองดูนะครับตัวนี้นะครับ 3,800 ลมส่งนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ <coughs> สวิตช์ปิดเปิดไม่มีนะมีกดดับอย่างเดียวกดดับใช้ตรงนี้ ลงเครื่องแน่นๆเลย ไปซ้อมตัดมาแล้วนะตัวนี้ รอบจัดๆเลยนะฮะ ปล่อยมัน slow ก่อน สตาร์ทปล่อยมัน slow ก่อนพี่ สติ๊กเกอร์ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ ใช้งานน้อยตัวเนี้ย สวยๆ3,800นะครับ หางแยกได้เป็น6หางแบบแมกนีเซียม คาร์โบไฮเดรตไนเตรต <laughs> ใครที่ชื่นชอบทนทนถึกๆสายรับจ้างบูบูหน่อย นะครับจัดไปได้เลยครับ G2K โคมัทสึ ซีน๊อคสวัสดีครับ